The curtain begin. Paranoia's wearing thin now. It's wearing thin now. Where'd I go wrong?
เมคซิตี้แอคเตอร์ Hibiya ฮะกับ Game จีบ NewKung บทที่0รักแรกพบ สร้างโดย DC Parker อะไรสักอย่าง สมมติว่าตัวคุณตกหลุมรักพี่นิวเข้าแล้ว คุณจะสามารถสร้างความประทับใจให้พี่นิวหามาหลงรักคุณได้ไหมหรือไม่ Game นี้มีหลายบท จะทยอยทำเรื่อยๆ เมื่อมีเวลาว่างนะครับ Game นี้มีทั้งหมด 10 N ประกอบไปด้วย 1 2 N ซึ่งเป็น Ultimate และ N เลยก็ว่าได้ พลาดนิดเดียวอาจหลุดไปอยู่ normal ได้ง่ายๆ 2 normal N 6 bad N และ 1 N go to next chapter เลือกนิยามความเป็นตัวคุณ ลักษณะที่เป็นตัวคุณมากที่สุด อ๋อ ลักษณะที่เป็นตัวเราเหรอ ขอเป็นแบบ character รักใสๆมึนๆคุณเป็นนักเรียนใหม่ สอบติดคณะและครูมุ้งมิ้งทำไมต้องมุ้งมิ้ง ช่างเถอะ นามสมมุติ แต่อยากให้เป็นเรื่องจริงกรรม เวลาที่คุณมาที่คณะสิ่งที่คุณจะนำมาติดตัวมาอย่างแรกคือ เครื่องสำอาง อุปกรณ์แต่งหน้าครบเซตเติมโบ๊ะทุกสถานการณ์ กระเป๋าตังค์เดียวตังค์ซื้อข้าวกิน กรรมไม่ใช่ ซื้อข้าวกลางวันกิน ผ้าเช็ดหน้าเอาไว้ทำตกหนุ่มมาติดกับ วูดแพน64 อัน เพื่อไว้ค้าของเกี่ยวแล้ววะ เอาแต่ตัวและหัวใจเสื้อผ้าด้วยละนะ <laughs> ดูหนึ่งเพิงอาจจะ เอาข้อนี้ดีกว่า ขณะที่คุณกำลังเดินไปเรียนที่คณะวันแรก จู่ๆฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ตายและไม่ได้เอาร่มมาซะด้วย คุณจะ วิ่งไปที่หลบฝนใกล้ที่สุด เงยหน้ากลางสายฝนกลางมือทั้งสองข้างพร้อมกับพูดว่า
ปล่อยมันไป อยากให้เป็นเชื่อมใจไปกับลมและฟ้า
วิ่งไปซื้อร่มที่ 71 หวี
ปล่อยออกมา
วิ่งไปซื้อร่มที่เซเว่นที่อยู่ห่างไกลจากที่หลบฝนที่ใกล้ที่สุดประมาณ1 กิโลเมตร อ่ะเราตอบคุณควรมาก <laughs> ระหว่างนั้นเอง มีผู้ชายหนุ่มปริศนาเข้ามากางร่มให้ เมื่อคุณหันไปปรากฏหนุ่มหน้าเคสน่ารักมุ้งมิ้งคนหนึ่ง คุณจะ ขอบคุณค่ะ อาจจะเคจูงยิ้มโดยไม่พูดอะไรทำหน้าบึ้งใส่แล้วพูดว่ากำลังฟินเลย อย่าเพิ่งมาขัดอารมณ์กันสิ เงยหน้ากลางสายฝนกลางมือทั้งสองข้างพร้อมกับพูดว่า
มา และซ่อนเร้น
โอเค เอาตอนนี้ <laughs> คุณเดินไปด้วยกันกับหนุ่มปริศนาหน้าเคระหว่างทางคุณจะ ช่วยพาหนูไปที่หลบฝนใกล้ๆนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วยพาหนูไปส่งที่คณะและคุณมุ้งมิ้งหน่อยได้ไหมคะ ช่วยพาหนูไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้ไหมคะ จุดๆๆไม่พูดอะไรและเดินตามหนุ่มปริศนาผู้นี้ไป เราเอ้ยถ้าเราเป็นแบบ เราไม่รู้จักเขาอะแล้วเขาเป็นคนแปลกหน้าเนี่ย เราจะกล้าไปถามเขาไหมว่าช่วยพาหนูไปนู่นนี่นั่นหน่อย ก็ไม่กล้าใช่ไหมล่ะเราก็ไม่พูดอะไรเดินตามไปดีกว่าเนาะ คุณมาถึงที่คณะและครูมุ้งมิ้งแล้วหนุ่มปริศนาคนนี้จึงหันมาถามว่า คุณ เอ๊ะ คุณชื่ออะไรหรือคณะเอ้ยคุณชื่ออะไรเรียนคณะอะไรเหรอครับ หนูชื่อ ขอตั้งชื่อเป็นฮิโรมิ ฮิโรมินะ ตัวละครใน Game อาจจะอาพาราได <laughs> คิดไม่ออกแล้วหนูชื่อฮิโรมิค่ะเรียนคณะและครูมุ้งมิ้งเพิ่งจะปีหนึ่งค่ะ ฮิโรมิค่ะเรียนอยู่คณะและครูมุ้งมิ้ง กรี๊ดฟินกับเสียงเขินอายและพูดไม่ออกซาฮิโยค่ะ <laughs> เอา ข้อนี้ เอ๊ะ พี่ก็อยู่คณะและครูมุ้งมิ้งเช่นกันนะดีอยู่ปีสี่ชื่อนิวจ้าชื่อพี่นิวจ้ายินดีที่ได้รู้จักนะดี ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ กรี๊ดฟินกับเสียงสตันแป๊บ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ งั้นไปที่คณะด้วยกันเลยละกันว่าแต่ เลยเวลา เริ่มคลาสแรกของปีหนึ่งมาแล้วไม่ใช่เหรอ มาริกาแล้วอุทะออกมาว่า oh shit แล้วทะยานไปสู่คณะ เอ๋งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ โกยสุดฝีเท้า มาริกาแล้วทำหน้าช็อกนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว <laughs> เอ๋หนูขอตัวกันไปก่อนนะคะโกยสุดฝีเท้า ในที่สุดคุณก็ได้เข้าคลาสเรียนแรก โดยที่มาสายไป5 นาทีทุกคนในชั้นเรียนมองมาที่คุณคุณจะ ยิ้มหน้าตาและซอยเท้าไปอย่างว่องโดยไม่เอื้อนเอ่ยวาจาใดๆ ขอโทษกะพร้อมกับโค้ง90 องศา เขาหมดสเตลว่ามาที่นั่งอย่างไวเกี่ยวเลยวะ ขอโทษค่ะหนูเข้าห้องผิดปิดประตูทำใจแป๊บแล้วเข้าไปอีกรอบ สวัสดีค่ะหนูชื่อฮิโรมิค่ะขอโทษที่มาสายนะคะและเดินไปอย่างว่องไวเอาข้อนี้ เราลองตอบข้อนี้ <laughs> เอาข้อนี้ดีกว่า คุณได้เจอเหตุการณ์บางอย่างในชั้นเรียนซึ่งไม่สามารถใส่ในคำถามนี้ได้เพราะทำให้ error ไว้มีโอกาสจะทำ เนื้อเรื่องแยกนะครับ ที เมื่อถึงเวลาพักเที่ยงคุณบังเอิญพบกับรุ่นพี่ NewKung พอดีคุณจะ สวัสดีค่ะพี่นิวดีสวัสดีค่ะพี่นิวดี ไปกินข้าวด้วยกันไหมคะ ทิ้งเพื่อนใหม่แล้วเดินตามหา ตาเอ้ยเดินตามพี่นิวไปทันที ทำตัวตามปกติแล้วเดินผ่านไป เอาข้อนี้ สวัสดีจ้า พี่นิวทักตอบคุณคุณจะ หนูเพิ่งมาเรียนที่นี่เป็นครั้งแรกพาหนูไปแนะนำร้านอาหารอร่อยๆแถวนี้หน่อยได้ไหมคะ พี่ชอบ Game ไหมคะมาดูเอลกับหนูไหมอันนี้ไอ้ดอนต้องตอบแน่นอน ทำตาเป็นประกาย <laughs> พี่ไปไหนหนูไปด้วยจีทำสายตามุ้งมิ้ง ยิ้มแล้วเดินจากไป เอาข้อนี้ดีกว่า พี่นิวพาคุณมากินที่ร้านถั่วงอกรสเด็ด แต่ว่าอยากกินพี่โตะกลับไม่ใช่ ขณะที่คุณกำลังอ่านเมนูอาหารของร้านอยู่นั่นเอง คุณก็สังเกตเห็นสายตาของพี่นิวกำลังจ้องมาที่คุณ คุณจะ ขอบคุณที่กางร่มให้เมื่อเช้านะคะ หาเรื่องพูดไม่ให้ มัน หาเรื่องพูดไม่ให้บรรยากาศเงียบเกินไป ทำเป็นมองไม่เห็นและวิเคราะห์ ระหว่างถั่วงอกกับข้าวผัดถั่วงอกเกี่ยวเลยวะ <laughs> เขินอายหลบสายตาจ้องตากลับอย่ามองสิคะหนูเขิน ยิ้มตา เอาข้อนี้ดีกว่า พี่นิวไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกจ้าดี งั้นมื้อนี้หนูเลี้ยงนะคะดี งั้นมื้อนี้พี่เลี้ยงหนูหน่อยได้ไหมทำสายตาลูกแมวอันนี้โอคามิต้องตอบไม่นอน ยิ้มตอบ พี่จะดีจังเลยถ้าไม่ว่าอะไรหนูขอคบกับพี่หน่อยได้ไหมคะเฮ้ยมันไม่เรียกว่าเป็นเหรอ พี่น่ารักจังเลยค่ะ ค่ะตอนนั้นพี่กับหนูยังไม่รู้จักกันเลยพี่ยังกางร่มให้หนูเลยกรี๊ด <laughs> เอาข้อนี้แล้วกัน พี่นิวเป็นใคร ถุยไม่ใช่ เป็นใครเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันแหละดี ไม่ต้องใส่ใจหรอกนะ ถึงอย่างนั้นหนูก็ต้องขอบคุณมากนะคะที่พี่กางร่มให้หนูฟินแป๊บ ยังไงก็ต้อง ขอบคุณพี่มากนะคะที่กางร่มให้หนู ที่มากางร่มให้หนูนะคะฟินแป๊บ เราเอา ข้อนี้ดีกว่า ตึ๊บ จู่ๆเสียงโทรศัพท์ของพี่นิวก็ดังขึ้นเขารับโทรศัพท์เมื่อคุยได้สักพักพี่นิวก็วางและมาบอกคุณว่าพี่ขอตัวก่อนนะพอดีพี่มีธุระด่วน TWT ตามแป๊บ ผลลัพธ์ที่ได้คือ 10,000 subscriber ถุยไม่ใช่ 2N one step closer ใกล้เข้าไปอีกก้าวหนึ่ง เยี่ยมมาก พี่รู้สนใจคุณแล้วดีมีโอกาสที่จะจีบติดนะแต่เรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลาความรักที่มั่นคงไม่สามารถเกิดขึ้นในวันเดียวหรอกนะเพราะฉะนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ แฟนอาร์ต 11013โอเคนะก็จบแล้วกับเกมจีบ NewKung บทที่0รักแรกพบเนี่ย ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจจะเล่นเดี๋ยวก็จะแปะ description ลิงก์เกมนี้ไว้ให้ใต้ description นะก็ยังก็อย่าลืมไปกดเล่นกันด้วยล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง to be confused together yesterday อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับโอเคบ๊ายบาย